เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม pubgmobile เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโหมดที่คุ้นเคยที่เราจะเล่นกันก็คือโหมด Metro Royale นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะลองใช้ปืน เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่มีคุณสมบัติพิเศษ ยิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผมจะแต่งให้ใส่กระสุนเยอะขึ้น แล้วก็มีปลอกเก็บเสียงนะครับ กระสุนที่ใช้ก็จะเป็นกระสุนแบบแวววาวกับกระสุนธรรมดานะครับ โอเค เริ่มเลยครับ หาห้อง ของในตัวก็ไม่แพงมากครับ พอถูไถไปได้ แต่จะสู้กับพวก เลเวล ห้า เลเวล หก ไม่ค่อย พวกชุดเกราะ เลเวล ห้า เลเวล หก ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องลอบฆ่าเอา ปะทะตรงๆไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องใช้ปลอกเก็บเสียงในการทำภารกิจครั้งนี้นะครับ โอเค ช่วงนี้ก็สำรวจตลาดนัดสักหน่อย ปลอกเก็บเสียงของปืน อันนี้ไม่ใช่ เอส เอ็ม จี ก็เลื่อนผ่านไปเลยครับ มีอะไรบ้าง กล้องขยายคูณ คูณแปด น่าสนใจดี เลื่อนดูไปอันอื่นนะ อ่า อันนี้กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายผมเฉยๆอะ โอ้ อันนี้ยิ่งน่าสนใจเลย หมวก หมวกเลเวลหกครับ ลด damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรเอ่ย กล้องที่ใช้ในการถ่ายภาพแบบอินฟราเรด ช่วยช่วยในการระบุตำแหน่งศัตรู เออ เดี๋ยวอันนี้ลองซื้อมาใช้เล่นดู สามแสนหกครับ ราคาลดจาก สี่แสนห้า อันนี้ อันนี้มันใช้ได้ไหมอ๋อ เวลาใส่ก็ต้องใส่กับตัวใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ น้ำหนักห้าสิบ โอเค เป็นไงบ้าง อุ้ย หาห้องนานเหลือเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค คุยกับตัวละคร
At the very beginning.
Friend. Hi, my dear.
โอเค ดูเหมือนเนื้อเรื่องก็จะปลดล็อกเกือบหมดแล้วนะครับ เนื้อเรื่องของคาเทีย วีล่า แล้วก็แลน เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียว อ๋อ อันนี้ติดกับอาวุธ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจแล้ว อันนี้ใช้กับอาวุธปืนครับ งั้นก็ต้องเอากล้องขยายติดไปด้วยเนาะ เพื่อเปลี่ยน โอ้ว่าแต่ช่วงนี้หาห้องนานเหลือเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า เริ่มใหม่ครับ หมวก Night Vision แต่ถ้าใส่หมวก Night Vision นี่พลังป้องกันบนหัวจะไม่มีนะ มันจะแบบว่า ต้องแลกกันไปนะครับ มาแล้วเราได้ทีมไหนเอ่ย อึ๊ยะมาแล้ว อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง โห ถ้างั้นก็มองง่ายเลยครับ จับความร้อนเหมือนกับ Predator เลย อ่า งั้นก็โอเคหน่อย โอเคหน่อย เห็นอะไรขาวๆก็ยิงเลยครับ มา ไปไหนต่อ ขอแค่อย่าของตกก็พอ ทีมเราจะไปไหน ตามทีมไป อ่า วิ่งไง ไปตรงบาแลกตรงกลางเลยเหรอ คนไทยหมดเลยนี่หว่า กบดำโหด ต้อมเซล นัดศูนย์ศูนย์หก มองซ้ายมองขวามีใครมาไหม ไม่มี โอเค ดักศัตรูอยู่ตรงตรงสะพานมันก็ไม่เลวนะ เนี่ยดักไว้ ใครวิ่งมาก็ยิงเลย โอเค ตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรูนะครับ เพื่อนก็กำลังตามมาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม เปลี่ยนเป็นแบบกระสุนแบบแวววาว จะได้ยิงเข้า ว่ายน้ำเหรอ เฮ้ย เหมือนเป็นบั๊ก ถ้าว่ายตรงนี้เสี่ยงมากต้องดำน้ำอย่างเดียว เฮ้ย เสียงปืน ดำดำก่อน ดำก่อน ดำน้ำก่อน ตรงนี้มันเสี่ยงไป ไหนวะ เฮ้ย ยิงใครวะ กล้องยังไม่เห็นนะ เฮ้ยยะ ชิบหายแล้วศัตรู เพื่อน เพื่อนตายแน่นอน เพื่อนตายแน่นอน ไม่ไหวละ ไปดีกว่า ศัตรูเยอะจัด โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปอด ปอด ตอด เบอร์ เบอร์สองตายไปเรียบร้อย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ดูท่าจะไม่รอด เอาไงดี คลิปนี้เราต้องเพ่นแล้ววะ ไปไปดูเชิงกับเบอร์สามก่อน ข้างในยังปลอดภัยอยู่ เบอร์สามใช้สไนนี่หว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ สะดุ้งวะ ตายไปกันหมดแล้วเหรอ ไปเราก็ลองปลุกดู เบอร์หนึ่งยิงบอสแล้ว โอเค เดี๋ยววิ่งไปช่วย เอาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามใครยิงวะ เฮ้ย โอ้โห หลายตัว ลาก่อนเพื่อน วาสนาเราคงมีแค่นี้ วิ่งเลยวิ่งเลย นั่นตายหมดแล้วยกทีม ไม่มีใครเห็นเรานะ ไปแล้วไปแล้ว วิ่งเลย ถ้าไม่มีของไม่เป็นไร โอเค เฮ้ย โอ้โห ปืนลั่น ปืนลั่น ตกใจ ตกใจปืนลั่นตัวเอง เวลานี้มีอะไรก็เก็บหมดครับ โอเค ได้กล้องคูณสาม แล้วก็ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ชุดก่อนเลยว่าหนึ่ง โอเค วิ่งยาวๆไปเลย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า หมดแล้ว บอท ถ้าเป็นคนเราคงโดนยิง ยิงตายก่อน ไป วิ่งไปดีกว่า กลับบ้านเรา ข้างหน้าอีกสามร้อยเมตรจะถึงแล้ว โอเค ไม่มีใครตามเรามาเลย ก็น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ เอาเฮ้ย อ่า บอท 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว น่า พอมีอินฟราเรดง่ายขึ้นครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นฐานโจรนะ แต่พอละอันตรายเกิน กลับฐานเลยดีกว่า ตานี้ ตานี้ไม่ได้ของ แต่เอาตัวรอดได้ก็โอเค ไปเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย